จะตาย แย่
หมด หมดเลย
ก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่กากจังไว้จะโดนปิงฆ่า หรือเราอยู่ด้วยกันเป็นฝูงเลยนะอยู่ตัว
โอ้เลย คือ
แต่ว่าปิงตัวเดียว
มึงลองไปเล่นในมึงถ้ามึงลองเล่นในเรื่องของตัวจ็อบโลกมันโคตรโหดร้ายแต่ไม่ทำร้ายใครไม่ได้ต้นเกมอะ โคตรทรมาน
เอามึงปล่อย
ใครพี่ว่าเอาลูกกูไปดูแลดิ กูไม่มีลูกก็น่าจะไหวอยู่แหละ
ไปมึงเอาไวเปอร์ไปเปล่า
กูไหวดูนะเดี๋ยวกูโชว์เดี๋ยวกูโชว์เดี๋ยวกูโชว์
มึงเอาหอกไปด้วยเปอร์
ถ้ากูไม่มีลูกกูไหวแล้วดูนะ ไปก่อนคนเดียวเลยเพียวเพียว
ใช่มึงอะ
แค่ปิงจะทำอะไรกูได้หึ อ้า กูตายแล้วไอ้เหี้ยทำไมมันกัดกันเร็วจังวะ ทำไมตอนกูเล่นมันไม่เร็วขนาดนี้ หมดแรงเลยกู
มึงว่าไงวะกับ
ไม่ว่างตอนกินข้าว
เฮ้ยมันเร็วมากเลยตะเกีย
มึงดื้อไงมึงไม่ฟังทีม
นักเรียนตบกูลอยมาแล้วเนี่ย หมดความหวังหนึ่งน้ำผลิต
เนี่ยตก ดำไปอ่ะ
ก็คือจ็อบมันต้องกอบกู้ปะ
ใช่
ตัวจับอ่อนแอกับมึงนั่นเลย คือตอนนี้มันลุมแดกศพกูอยู่
มึงเอาไอ้เด็กเหี้ยนี่ไปดิ
โยนไว้แถว
โยนแต่แม่งก็ตายหาย
ตรงนี้ปลอดตรงนี้ปลอดภัยเลยตรงนี้มีปิงตรงที่มึงอยู่อ่ะเออไม่เดี๋ยวมันจะโง่จมน้ำตายเองอ่ะ เออเดี๋ยวมันจมได้มึงจับจับมันจะกลับจดกด
โอ้ยทำไม
เดี๋ยวกูจะช่วยเปอร์ได้จริงเหรอวะ
หัวแล้ว
เออเนี่ย กูอยู่ใกล้ๆเนี่ยมาแดกกูเลย
ไม่หมามันแดกเตยอยู่
คือ มึงช่วยได้ถ้ามึงจับกูขึ้นหลังได้ตอนมึงอยู่ในน้ำ นี่ไงศพกูลอยขึ้นมาแล้ว อ้าวเด็กเกม เด็กเกม
ทำไมมันไม่จับขึ้นหลังอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหกูลงไปเพราะไอ้เปอร์แล้วไอ้ซัด
เดี๋ยวลงไปหาปิงฝูงใหม่อีก
ตายห่าตายโหง
รอเสมอเดี๋ยว
<laughs>
ไปเลยไปเลย้
เหี ย
ไปเลย กอบกู้ไปก็ไร้ประโยชน์ กูไปทำเหี้ยไม่ได้ด้วยไอ้สัตว์ศพแม่ง
เพื่อนกูหนีจากปิงฝูงเก่า
มันก็นอนได้ไม่ใช่เหรอมันไม่โอเวอร์ไม่ใช่เหรอ
ก็ฝูงใหม่ มันบั๊กบางทีอ่ะ มันจะไม่โอเวอร์ก็จริงแต่สุดท้ายมันก็ต้องพาศพเพื่อนมึงไปอยู่ดีเพื่อนการมาลงกูเคยลองกับแฟนละ เปลี่ยนกล้องมาที่จ๊อบอยู่เลย
มึงพาลูกชายเพื่อไปก่อนเลย
ไอ้สัตว์
ได้แน่นอน
มีตัง
เออบ่อนั้นอะ
มีตังกูเลยด้วย
ไปเลยโอ้
เฮ้ยมีตังกูไอ้สัตว์
มาดิมาดิ
อู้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 เอา
ดู เรามันเที่ยว
โอ้ยโอ้ย
แดกลูกกูเลย
มันเที่ยว
โอ้ย ปล่อยกูไอ้เหี้ยปล่อยกู
เดี๋ยวโอ้ย คนละบ่อเลยสัตว์
เชี่ย
เอ้ย
คนละบ่อเลย
เชี่ย
ยังบอกกุ้งอยู่ไอ้สัส
ลูกกูยังมีชีวิตอยู่เลยนะไอ้สัตว์ สามบ่อสามตัวเลย โอ้จากสูงสุด
เหมือนเราจะอยู่แรง เหมือนเราจะอยู่ที่ต่ำที่สุดแล้วนะครับ
เหนื่อยเลยกู แล้วทำไมรอบแรกกูผ่านไปได้วะ แต่กูมีลูกอยู่หลังกูด้วย ตอนนั้นปิงมันไม่ได้มาจับเร็วอย่างเงี้ย
5 minutes later.
ได้เรียนไปแล้วจ๊อบ มันเอาลูกกูไปตายด้วยไอ้เหี้ย ก็ลูกกูไปตายด้วย
โอ้
นั่นลูกกูตายแล้วตอนนี้เหลือแต่มึง โอเคมึงก็ตายเรียบร้อย
โอเค
นั่นแล้วศพลูกกูไอ้เหี้ย ไอ้สายชั่วเลย ศพลูกกูตาย
เนี่ย เอา เอามาขึ้นโชว์เอามาโชว์ตัว
กูชีพ กูเดินตกไปเลย กูไม่เห็น
อยู่ข้างล่างนู่นเลยเว้ย
ฉันน่ะ
โอ้
ก็อยากมีชีวิต กูไม่เอากูโยนเลขึ้นไปบนบกแล้วกูโดนแทงแล้วนะฟิน
เย่
เราเห็นภาพนี้มันรอบที่เท่าไหร่แล้ว
เห็นทุกรอบก็ขำทุกรอบไปเลย
เฮ้ย